ไอ้ปั๊บ
ครับครับเจ้านาย
มึงจะนอนทำซากอะไรอยู่หญ้าตัดเสร็จหรือยังไปตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวนี้
ครับเจ้านาย ครับเจ้านาย
หญ้าตัดเสร็จหรือยังตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหยุดก่อนหยุดก่อน
กรณีลูกจ้างแรงงานภาคเกษตรทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรที่เป็นอันตราย นายจ้างต้องจัดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายให้กับลูกจ้างด้วยนะคะ
ไม่ต้องตัดแล้วไปไปฉีดยาฆ่าหญ้าเลยไป แล้ววันนี้นะถ้ามึงทำไม่เสร็จนะมึงไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
ครับเจ้านาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนครับหยุดก่อน แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณป้าในกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายเนี่ยคุณป้าต้องจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยให้แก่ลูกจ้างด้วยอีกอย่างนะครับคุณป้าถ้าในวันนี้เนี่ยคุณป้าให้ลูกจ้างเขาทำงานกันติดต่อกันเกินห้าชั่วโมงแล้วเนี่ยคุณป้าต้องจัดให้ลูกจ้างเขามีเวลาพักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง
ฉันมีให้มันหมดแล้วไออุปกรณ์ที่คุณว่านั่นแหละเท้าบูทฉันก็มีหมวกกันเศษอิฐกระเด็นใส่ฉันก็มีถุงมือฉันก็มีผ้ากันเปื้อนป้องกันเศษหินฉันก็มีหน้ากากป้องกันสารเคมีเข้าตาฉันก็มีถุงมือป้องกันสารเคมีอ่ะฉันก็มีหน้ากากป้องกันสารเคมีอ่ะฉันก็มีชุดป้องกันสารเคมีฉันก็มีแต่มันไม่ใส่
ในกรณีนายจ้างจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายให้แก่ลูกจ้างแล้วเนี่ยนายจ้างยังต้องมีหน้าที่กำกับให้ลูกจ้างเขาใช้อุปกรณ์นั้นด้วย
ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกจ้างนะคะไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกัน นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อและไม่จ่ายค่าจ้างให้ค่ะ
ถ้ามันไม่ทำอ่ะแล้วใครจะทำล่ะ แล้วทำไมอ่ะฉันต้องจ่ายค่าจ้างให้มันด้วย
กรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างประเภทไหน นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างด้วยนะคะ
ก็นี่มันเป็นผัวของฉันอ่ะทำไมฉันต้องจ่ายค่าจ้างให้มันด้วย แล้วพวกคุณอ่ะมายุ่งที่นี่ได้ยังไงแล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ย และเนี่ยบ้านของฉันและนี่ก็สวนของฉัน
เอ่อพอดีผมได้ยินคำว่านายจ้างนายจ้างเจ้านายเจ้านายตกลงไม่ใช่ลูกจ้างนายจ้างกันเหรอครับ
เออมันจะใช่ได้ยังไงยะ
เออก็ยายเมียผมสิมันใช้ผมทุกอย่างเลยครับใช้ตั้งแต่ผมซักผ้ารีดผ้าล้างถ้วยล้างชามเนี่ยแล้วจะไม่ให้ผมเรียกมันเจ้านายได้ยังไงล่ะครับ
บอยบอยปล่อยหมาส่งแขก ไอ้ปั๊บไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะกินข้าวแล้วเนี่ยไม่มาเก็บจานเลย